สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน
สบายดี พบกับ LT Vision จากนายกพันคำถึงแรงงานลาวในไทย กลับอย่างถูกต้องถือว่ารักชาติ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ท่านพันคำวิภาวัน นายกรัฐมนตรีประเทศลาว ได้แถลงเกี่ยวกับการสืบต่อปฏิวัติ มาตรการสกัดกั้นและต้านการระบาดของโควิด สิบเก้า ท่านพันคำได้กล่าวครับว่าแรงงานลาวที่ออกไปทำงานในประเทศใกล้เคียง ขอให้ปฏิบัติตามระเบียบของประเทศเพื่อนบ้านที่ตนเองอาศัยอยู่อย่างเข้มงวดครับ ขณะเดียวกันถ้าต้องการกลับคืนสู่ประเทศลาว ก็ให้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถึงแม้ว่าเวลาออกไปต่างประเทศจะลักลอบไปนะครับ แต่เวลากลับคืนเข้ามาเนี่ยก็ขอให้กลับมาอย่างถูกต้องนะครับ โดยให้ติดต่อเจ้าหน้าที่สถานทูตกงสุลลาว และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แล้วเดินทางมาผ่านด่านต่างๆ อย่างเป็นทางการ รัฐบาลลาวถือว่าการเดินทางเข้าประเทศอย่างถูกต้องนั้นเป็นการกระทำที่รักชาติ รักบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองอย่างแท้จริง ตรงกันข้ามครับ บุคคลใดหากลักลอบเข้าเมือง จะด้วยช่องทางใดก็ตาม ถือว่าเป็นผู้ที่มีความผิดตามกฎหมาย และเป็นผู้นำเอาผลเสียหายกลับมาประเทศชาติ ซึ่งจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในประเทศลาวครับครับสำหรับแรงงานลาวนะครับ พี่น้องที่กำลังจะตัดสินใจกลับบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปทำงานที่ประเทศไทย อย่างถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายนะครับ ตอนนี้นะครับ ติดต่อหน่วยงานของภาครัฐทั้งไทยและลาวนะครับ และกลับสู่ประเทศลาวนะครับ ถือว่าถูกกฎหมายนะครับ พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ฝากกดติดตามกดแชีร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด